สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็น setup ที่ ผมได้เซตขึ้นมาไว้ประมาณสัก3 preset นะครับ เอาไว้ใช้ เบื้องต้นก่อนนะครับ ก็ แต่ละ preset ก็จะคล้ายๆกันนะครับ เพียงแต่ว่า ในส่วนของ hi-hat กับ cowbell หรือ rimshot อะไรเงี้ยอาจจะมีสลับกันบ้างนะครับ ถ้า เอาไว้ตีเพลง สามช่าหมอลำก็จะเป็น cowbell อยู่ฝั่งนี้ hi-hat อยู่ฝั่งนี้ นะครับแล้วก็จะเป็น snare tom floor tom ride crash ประมาณนี้นะครับ ส่วนกระเดื่อง hi-hat ก็ปกติ นะครับ ผมใช้ pedal ของ Carbo นะครับ เป็น pedal หัวกระเดื่องนะครับ แล้วก็ ฝั่งทาง hi-hat เนี่ยก็ ผมเอาของ Sound King มาใส่นะครับ ผมมี Carbo กับ Sound King นะครับ ซึ่ง ของ Carbo นี่มันไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ นะครับ อาจจะมีปัญหาเรื่องระบบ ตัวสัมผัสข้างในนะครับ ก็เลยเอาของ pedal ของ Sound King มาใส่ก่อนนะครับ คือ เขาใช้ของอะไรก็ได้นะครับนะตามที่เขาแจ้งมานะครับ ซึ่งไม่ได้จะเป็นว่า จะต้องใช้ของ Alesis อย่างเดียวนะครับ ใช้ของอะไรก็ได้นะครับ ผมก็เลยเอาของที่มีอยู่ในบ้านนะครับ นะด้วย ตัวกระเดื่อง นะครับสายตึงสายตึง มุมกล้องจำกัดนะครับ ของ Carbo นะครับ เป็นกระเดื่องแบบนี้ นะครับ ก็เอามาใช้ นะครับ ส่วน pedal ของ hi-hat ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แหละครับ มีแจ็คเสียบ นะครับ อันนี้คือตัวแป้นมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ มันโดนบ้างไม่โดนบ้างนะครับ อาจจะต้องมีการปรับปรุงนิดนึง ผมก็เลยใช้ของ Sound King มาก่อนนะครับ ซึ่งหน้าตาเหมือนกันนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยที่เราอัปเดตเวอร์ชัน จาก 1.0 เป็น 1.3 แล้วนะครับ ฟังก์ชันในการทำงานของ Hi-hat อะไรมันก็จะเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับ ซึ่ง ถ้าใคร มีใช้ในเวอร์ชัน1.0 นะครับ ผมแนะนำให้อัปเดตก่อนนะครับ ซึ่ง อัปเดตเนี่ยมันค่อนข้างยากพอสมควรนะครับ ถ้าเกิดซื้อใหม่นะครับ จากที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ หรือจาก Pro Plugin นะครับ ก็แนะนำให้ เขาลงเฟิร์มแวร์ 1.3 มาก่อนเลยนะครับ จะได้ไม่มีปัญหา ของผมมันเป็น 1.0 เอามาอัพเองนะครับ มันก็จะมีปัญหานิดนึง อย่างที่บอก ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ และ เดิมทีนะครับที่มาจากโรงงานนะครับ มันจะเป็น sound จาก preset นะครับเป็น preset ซึ่งใน preset เนี่ยมันจะมี sound ที่แบบว่าเป็น sound synthesizer และส่วนใหญ่นะครับ พวกอย่างเช่นเดี๋ยวผมยกตัวอย่างอะไรให้ดูดี เดี๋ยวนะ ผมยกตัวอย่างเป็นอันนี้แล้วกัน นะครับ ไม่ทราบได้ยินหรือเปล่านะครับ จะเป็นซาวลักษณะแบบนี้นะครับที่มานะครับเพราะนั้น ที่มันจะเป็นแป้นกลองเหมือนที่เราตีเนี่ย มันจะไม่มีนะครับเราจะต้องมาสร้างเองนะครับซึ่งมันจะอยู่ใน ส่วนของ user นะครับซึ่งมันจะว่างเปล่าเราต้องมาสร้างเองทั้งหมดนะครับ พวกแป้นปกติเนี่ย ไม่มีปัญหานะครับสร้างง่ายๆไม่มีปัญหาอะไรง่ายๆนะครับ แต่สิ่งที่ค่อนข้างยากก็คือ Hi-hat นะครับปิดและเปิดนะครับ ก็ ในเว็บต่างประเทศนะครับที่ก็ทำไว้เนี่ย ผม setup แล้วไม่เหมือนเขานะครับไม่เหมือนเขานะครับแต่คล้ายๆกันนะครับจนตอนนี้ผมนั่งศึกษาเองนะครับนั่งศึกษาเอง และโดยเนี่ยประมาณ วันสองวันเนี่ยนะครับก็พอจะเริ่มจับทางได้ถูกแล้วนะครับ ในคลิปของคนไทยยังไม่มีทำนะครับอันนี้ ทางผมพยายามหาดูแล้วยังไม่เจอนะครับก็พยายามทำความเข้าใจแล้วก็สร้างเองนะครับ ก็ตอนนี้ใน Pedal นะครับผมจะใช้คำสั่งของ Foot Switch นะครับ เป็น Foot Switch นะครับซึ่งมันจะมี trigger นะครับตัว คลิกเนี่ยผมจะใช้เป็น trigger นะครับ แต่ส่วน Hi-hat ผมจะใช้เป็น Foot Switch นะครับแต่ผมใช้ Pedal เป็นตัว control นะครับเราก็จะมีคำสั่ง นะครับขึ้นมานะครับ ไม่ทราบจะมองเห็นหรือเปล่าอันนี้มันจะเป็นแป้นนะครับเป็นแป้นพวกนี้ นะครับแล้วก็จะมีตรงนี้ก็คือเป็นของ trigger นะครับแล้วก็สี่เหลี่ยมนี้จะเป็น footswitch นะครับ ผมก็เลยใช้คำสั่งของ footswitch เนี่ยนะครับมาใช้ ถ้า trigger ก็คือกระเดื่องจะเป็นตัวนี้นะครับ อันนี้ เป็น footswitch ข้างบนเป็น trigger นะครับ ก็จะมีในส่วนของ คำสั่งนะครับที่มันเป็นเหมือนลักษณะว่าเป็น2 layer ครับ2 layer นะครับ ซึ่งเราจะต้องสร้างคำสั่งขึ้นมาเป็น2 layer นะซึ่งตัวมันเองเนี่ย ตีหนึ่งทีเป็นเสียงหนึ่งตีหนึ่งทีเป็นอีกเสียงหนึ่งนะครับ มันจะเป็น2 layer มันสามารถทำได้นะครับ อันนี้เราต้องใช้เป็น hi-hat ปิดเปิดใช่ไหมฮะ อย่างเงี้ยนะครับ เราต้องใช้คำสั่ง foot switch มา control นะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับ ยี่ห้ออื่น ยี่ห้ออื่นเขาอาจจะสร้างมาให้แล้วนะครับ แต่อันนี้เราต้องมาสร้างเองนะครับ เพราะนั้นต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะครับ ก็ ช่วงนี้ผมก็จะ สร้างไว้ประมาณ3 preset นะครับ แล้วก็ดึงเอา preset ที่เป็นเสียงแบบประหลาดๆอะไรเงี้ยนะครับ มาใส่เอาไว้ เล่นๆนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ ก็จะเอาไว้เล่นๆนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เอาไว้เล่นๆนะครับ <laughs> ก็เอามาแชร์ให้ชมกันนะครับสำหรับ Alesis Strike multipad นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองติดต่อนะครับ สอบถามได้ที่ Pro Plugin นะครับ ทุกสาขา แต่ที่สาขา Fortune Town นี่เขาจะมีตัว demo ให้เราลองนะครับ ไปลองเล่นดูได้นะครับ ก็วันนี้ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า นะครับ ขอบคุณครับ